สบายดียามแลงพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว ค่ำมากอากาศก็เริ่มหนาว ไคแน่แต่ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงตอนบ่ายพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าๆก็หนาว ค่ำมาแล้วก็ทั้งลมทั้งเย็นมาแล้วบัดนี้ หำน้อยก็นอน น้องเอ้ย ให้เพิ่นนอนก่อนจักหน่อย เดี๋ยวสิปลุกเพิ่น ยังอันนั้นอยู่ บ่ทันได้ค่ำแฮง ว่าสิเฮ็ดแต่มื้อวานนี่พี่น้อง ยังบ่มีเวลาเฮ็ด มื้อนี้ก็เลยว่าง มาค่ำนอน แล้วก็มาเฮ็ดกล้วยบวชชีกิน สบายดีเด้อพี่น้อง กล้วยก็เหลืออยู่สองหวี ส่ำนี้มาเฮาว่ามันดำโพด กินกับข้าวหวานหวานพี่น้องเอ้ย จริงๆ บักกล้วยก็หวานพอแฮงแล้ว ข้าวเหนียวตื่มไปอีก หวาย อ้วนพอดีเลย อ่ะ เปลือกมันไว้นี้ เอาไว้ใส่ ไว้ให้เป็ดกิน กล้วยบวชชีนี่ก็มันก็บ่ได้เฮ็ดหยัง มันบ่ได้ยากนะเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังมากมาย นี่ กล้วยผ่าครึ่ง เอาซะ มันสิน้อยเกินไป ตอนน้อยตอนใหญ่เลยเนาะ ตอนกล้วย บางคนเขาอาจจะบ่ได้ผ่าคือของเฮาเลย แต่เนาะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดน่ะมีแต่ผ่าครึ่ง แล้วก็มาหั่น นี่ พอ กล้วยมันกำลังสุกงามอะนะ พอดีเฮ็ดกล้วยบวชชีเลยเทื่อนี้ แต่ว่ากินไปนำ หวานหวานพี่น้องเอ้ย เฮาบ่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลหลายปานใดก็ได้ เพราะกล้วยเฮานี่หวานแล้ว กับกะทิ เสียดายพี่น้องเอ้ย บ่มีใบเตย รอบนี้ก็บ่มีใบเตย กะทิก็ขวดน้อยเนาะจ้ะ ที่อัมพวา เพราะว่าเฮ็ดบ่หลาย ก็คันมันเหลือมื้ออื่นก็สิห่อข้าวต้มพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยก็บ่มาเลย เด็กน้อยก็ได้ เฮ็ดพอได้กิน อยู่เถียงเขา กับมื้ออื่นก็วันเสาร์วันอาทิตย์หั้นนะ เขาก็อยากเล่นของเขาเนาะ เพราะว่าเขามากะถ่ายพี่น้องเบิ่ง เขาบ่มาก็บ่ได้เห็นเนาะ ก็ฝากเบิ่งฝากชมไว้เด้อ ถึงสิบ่มีเด็กน้อยก็ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่ยังฮับชม ถ้ามีใบเตยเนี่ยมันสิหอม เฮาผัดเป็ดกินเบิดซะ ปลูกไว้อยู่ บ่ได้เอามาปลูกใหม่ เอากล้วยตัวนี้ใส่น้ำจักสองหมาก พอดีกับกะทิเฮา มาหันน้อยนะมากินอยู่บักกล้วยนะ ยังเพิ่นกินกะเคิ่งหน่วยเท่านั้นแหละ ก็คายแหละ กินเคิ่งหน่วยก็ถือว่ากินหลายได้เนาะ เพราะน้อยๆ ของเพิ่น คือเฮานี่หมากหนึ่งก็ยังว่าอิ่มแล้ว อยากอิ่มเข้าไปพุ้นแหละ แต่ยังน้อย แต่บักกล้วยถือไปกินอยู่โรงเรียนแหละ ข้าวเหนียวห่อใส่ถุงไป นี่จ้าพี่น้อง เดี๋ยวเอาน้ำตาลก่อน น้ำตาลเฮาจะบ่มีน้ำตาลน่ะนะ น้ำตาลสด เป็นน้ำตาลนี่ ใส่หมดแล้วก็ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วพี่น้องเอ้ย บักกล้วยก็เอาลงเลย ตามด้วยกะทิ กะทิแท้ 100% เพิ่นว่า เขย่าเอาให้หมด มันเป็น 40 บาท ถูกบ่นี่ ขวดส่ำนี้ 250 กรัม เวลาเพิ่นไปซื้อมานี่ ประมาณนี้แหละพี่น้อง 40 บาท ราคาขายบ้านเฮาเนาะ บ่ให้ฟัง บ่ได้ว่ามันแพงเลยพี่น้อง ขอให้ฟังซื่อๆ โอ้ย คันแม่นได้ใบเตยลงมาใส่นี่ คือสิแซ่บขนาด ขนาดนี้ยังหอมเด้อ ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่กะทิลงไป กล้วยเฮา เน้นบ่หวานปานใดเนาะ เพราะว่ากล้วยก็หวานแฮงแล้ว เห็นเอามันพอ นี่ เรียบร้อย ซิมจ้ะพี่น้อง ซิมเบิ่ง หวานมันแล้ว มีเค็มน้อยหนึ่ง แซ่บ ปรุงได้เลย แล้วก็ตักแบ่งกันบัดนี้ พอมันเย็นจักหน่อยก็ตักแบ่งให้แม่ย่ามากินบ้านนำพี่น้องเอ้ย พอดีค่ำ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ย่าก็ได้กล้วยบวชชี แล้วก็แกงเห็ด แล้วก็กบมากิน แล้วก็กบที่เราก่นได้มื้อนี้ได้พี่น้อง ได้สองโต เรามาป่น คันว่าหน่อยก็เรียบร้อยแล้ว ทุ ทุปะลุง ทุ โอ้ บ่ห้ามเห็นบ่ลูก เห็นบ่ บอกป้าลุงบ่ ของไผ โอ้ย ฮู้จักโลด ใส่ ใส่ แม่สิพาไปสวนผักนี่ ไป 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 ไปสวนบ่ สิไปทางไหน ไปทางไหนสิ เออ ไปพุ้นบ่ สิ มื้อนี้เหงาๆ แน่ เอื้อยบ่มาหาเนาะ ไปเบิดสองคนเลย ไป ทำแนวไต่ไฟ ไต่ฟืนไต่ไฟไว้ เห็ดก็บ่ได้เก็บอีก จักเป็นจั่งใด ได้ยินเสียงเขาอยู่แซวๆ อยู่เล็กน้อยก็ได้ เขาบ่ได้ขึ้นมา เขาอยู่เถียงเขา วันหยุด บ่ได้ไปโรงเรียนก็บ่ได้ค่อยเห็นเขาดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นป่า ป่าก็บ่ได้ป่าหนาดอก ป่าหมู่ บ่ได้ป่าหก เป็ดไก่กำลังขึ้นนอน หาพ่อดู พ่อไปไสนี่ ค่ำมืดเลย อยากเบิ่งเห็ดนี่นะ เป็นจั่งใดบ่ได้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย พ่อเด้ พ่อไปไส พ่อไปปลูกข้าวจิงไข่วะ เปิดเบิ่งดูให้เหี่ยวเห็ดนี่ หึ บ่มันค่ำล่ะ จะอยู่เฮ็ดอยู่ไส ไปเบิ่ง เป็ดลอยน้ำลูก เป็ดลอยน้ำ ค่ำแล้ว ค่ำแล้วปะ ดอกงิ้วก็ยังน้อยอยู่ รออีกจักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวสิมากินให้พี่น้องเบิ่ง ไปต้ม เงียบสงบอยู่นะ ได้ยินเสียงรถเสียงหยังดอกพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงไก่จ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กอยู่ ดุกออกแล้วไหมดุก ดุกก็มานอน ออก ดุกออก มันหนาว มันหนาว มีแต่นอน บักดุกก็มันเฒ่าแฮง คำยังดอกน้อยก็ไว้เก็บมื้ออื่น เก็บกัดกัน
บาน บานมัน
ไป
ขึ้นมาก็ใหญ่แน่แล้ว
บ่บานติ เก็บเอาดอกนี้ จุ่ม
บานกับป้ามันแล้วนะ มาเดียว
พอกระเทินบ่
เก็บไป ให้มันเป็นมื้ออื่นกับบานจุ่มน้ำ
บานน้ำจุ่มน้ำเนาะ มันหนาว มันบ่ปานใดดอกเนาะ
ก่อนนั้นก็เป็นอยู่เด้ เริ่มใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ทางใด
ก่อนแรก
เดี๋ยว ทางนี้ก็เห็นสามสี่ดอก
ความฮ้อน
ก่อนนี้ที่ออกคักอีหลีเนาะนี่นะ
ความฮ้อนก็บ่ฮ้อนปานใดดอก มันก็ใหญ่ขึ้นมานำหลังก็มี ข้างพุ้นก็มี
มาเก็บมื้ออื่นซะพี่น้องเอ้ย
ดอกนี้บานพอดี
ดอกนี้
พอดีเขาปูนะ จูม พอดีจูม
บ่ มันนั่น บ่หลายดอกปานใด เก็บไปยะ มื้ออื่นกับมันอากาศหนาวกับบ่บานแฮงดอกพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็สิเก็บให้มันเบิดเลยมื้ออื่น
คันเฮาบ่หดทีแรกมันสิออกหลายกว่านี้ ตอนว่าตัดใยตัดใย ที่จริงมันชุ่ม มันนั่นความชื้นมันได้เบิดแล้ว ดอกมันสิบ่เน่าเลย มันสิหลายกว่า
เป็นบทเรียนเนาะ
เฮาบ่รู้จักนี่แหละ มีแต่ว่าตัดใยตัดใย ก็บ่ได้เรียนรู้ซ้ำ ปลูกก็ปลูกไปซื่อๆ
หัวกูต้มมึงได้ไก่นี่มันสิมาเติกกระเติกเลยนี่ ออกครับ <laughs> ต้มไก่ กินนี่ ไก่ ก็ไผ่ก็บ่ได้โฮดซะ ไปโฮดมื้อเช้าเอา ปะขึ้นเที่ยงปะบัดนี้ไปหากินข้าวกินน้ำปะ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม